Channel 8 Thailand News.
บำรุงราษฎร์เปิดตัว Radiology AI ปัญญาประดิษฐ์ทางรังสีวิทยาผู้ช่วยรังสีแพทย์ในการวิเคราะห์ และระบุตำแหน่งภาวะความผิดปกติของปอดและมะเร็งเต้านม ปัจจุบันเรียกได้ว่ากระแสของปัญญาประดิษฐ์ หรือ Artificial Intelligence หรือ AI ถือเป็นเทคโนโลยีที่ผู้คนทั่วโลกต่างให้ความสนใจ และจับตามองจนทุกวันนี้ AI ได้เข้ามามีส่วนสำคัญในการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่จำนวนมหาศาล โดยในงานแถลงข่าว The Evolution of Medical Imaging Technology เภสัชกรหญิงอาทิรัตน์ จารุกิจพิพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ได้กล่าวถึงวิสัยทัศน์และทิศทางของบำรุงราษฎร์ที่มุ่งให้ความสำคัญด้านนวัตกรรมทางการแพทย์มาอย่างต่อเนื่อง และการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูงเข้ามาใช้ โดยเฉพาะเรื่อง AI Big Data การศึกษาเกี่ยวกับยีน และการส่งเสริมสุขภาพเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อทั้งแพทย์ผู้ให้การรักษา บุคลากรทางการแพทย์ สหสาขาวิชาชีพในการบริบาลผู้ป่วยอย่างครอบคลุมทุกมิติ
ในส่วนของแมมโมแกรมเนี่ย AI ก็ได้เข้ามามีส่วนช่วยรังสีแพทย์ในการวินิจฉัยมะเร็งเต้านมเช่นกัน แต่เดิมเนี่ยรังสีแพทย์ก็จะมีการอ่านแปลผล แล้วก็วิเคราะห์โรคจากภาพถ่ายแมมโมแกรมอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อมีการนำเทคโนโลยี AI เข้ามาใช้ ก็จะเปรียบเสมือนว่าผู้ช่วยแพทย์มาช่วย โดย AI เนี่ยก็จะวงความผิดปกติตรงตำแหน่งที่สงสัยมะเร็งเต้านมไว้นะคะ โดยแสดงความน่าจะเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์กำกับไว้ด้วย ซึ่งในส่วนนี้ก็จะช่วยทำให้รังสีแพทย์วินิจฉัยได้ละเอียดขึ้น ลดความผิดพลาดจาก human error ลงนะคะ รังสีแพทย์ก็จะนำผลวินิจฉัยของ AI น่ะมาประกอบการตัดสินใจอีกครั้ง เป็นเสมือนการ double check อะค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวินิจฉัยโรค แล้วก็ส่งผลทำให้ประสบความสำเร็จในการรักษาต่อไปค่ะ AI เนี่ยเร็วมากค่ะ เร็วกว่าแพทย์ค่ะ โดยปกติเนี่ยรังสีแพทย์ใช้เวลาในการดูฟิล์ม เต้านมเนี่ยประมาณ 1-2 นาที แต่ AI เนี่ยใช้เวลา ประมาณ 50 วินาทีเท่านั้นค่ะ
ไม่ถึงนาที
ไม่ถึงนาทีค่ะ ก็อยากจะเรียนเชิญนะคะ ให้คุณสุภาพสตรีที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปค่ะ ควรมาตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเป็นประจำทุกปี เพราะว่าหากเราตรวจรู้เร็ว ก็จะสามารถรักษาได้เร็ว จากสถิติผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม หากได้รับการวินิจฉัยและรักษาตั้งแต่ระยะแรกนะคะ จะทำให้มีอัตราการรอดชีวิต 5 ปีเหรอคะ สูงถึง 99% เลยค่ะ แต่ถ้าหากวินิจฉัยได้ช้านะคะ ทำให้ได้รับการรักษาที่ช้าตามไปด้วยนะคะ อัตราการรอดชีวิต 5 ปีจะลดลงเหลือ 86 ลงมาจนถึง 29% ตามระยะของมะเร็งที่สูงขึ้นค่ะ
ครับในส่วนของ AI นะครับกับการช่วยวินิจฉัยความผิดปกติของภาพเอ็กซเรย์ปอดนะครับคือต้องบอกว่า AI นี้ช่วยได้มากเลยนะครับผมต้องขออธิบายแบบนี้นะครับการตรวจด้วยการเอ็กซเรย์ปอดนั้นนะครับทุกคนคงเคยมาทำการตรวจอยู่แล้วนะครับคือจัดว่าเป็นการตรวจที่เริ่มต้นนะครับในเบื้องต้นคือเป็นการตรวจอันดับแรกๆที่หาความผิดปกตินะครับก่อนที่จะนำไปสู่การตรวจในเชิงลึกโอกาสที่การตรวจเอ็กซเรย์ปอดแล้วจะไม่เห็นความผิดปกติเนี่ยโดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เริ่มป่วยในระยะเริ่มต้นนะครับก็เป็นได้หรือว่าจากปัจจัยข้อจำกัดในเรื่องความสามารถของตามนุษย์นะครับในการที่จะมองหาความผิดปกติโดยเฉพาะความผิดปกติที่เล็กๆนะครับก็ย่อมดูได้ยากนะครับจึงเป็นการ ที่มาของการนำ AI นะครับเข้ามาใช้เพื่อช่วยเหลือรังสีแพทย์นะครับโดยที่ว่าการที่ AI นะครับพบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นนั้นนะครับรังสีแพทย์เองจะเป็นคนตัดสินใจที่จะใช้ข้อมูลจาก AI ที่ได้นะครับมาวินิจฉัยร่วมให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ซึ่ง AI นะครับณปัจจุบันนี้ช่วยตรวจหาความผิดปกติของภาพเอ็กซเรย์ปอดนั้นในผ่านการรับรองจาก US FDA นะครับมีทั้งหมด 10 ภาวะความผิดปกตินะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับภาวะที่มีจุดหรือมีก้อนในปอดนะครับหรือภาวะปอดติดเชื้อซึ่งปอดถูกแทนที่ด้วยน้ำหรือหนองหรือเลือดนะครับหรือการพบพังผืดในปอดนะครับหรือการมีภาวะน้ำในช่องปอด หรือว่าภาวะเร่งด่วนฉุกเฉินนะครับอย่างเช่นการมีลมรั่วอยู่ในปอดนะครับเป็นต้นซึ่ง AI นะครับจะแสดงระดับความน่าจะเป็นของภาวะความผิดปกติว่าสูงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและ AI เองนะครับยังสามารถแสดงความน่าจะเป็นของการเป็นโรควัณโรคปอดนะครับโดยให้สกอร์ซึ่งจะเป็นวัณโรคในระยะแสดงอาการหรือเรียกว่า active TB นะครับถ้าผู้ป่วยเป็นด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้นำ AI เข้ามาใช้มาวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์ของปอดนะครับมาไม่ต่ำกว่า 100,000 รายแล้วครับผม หลักๆเลยนะครับก็คือผู้ป่วยนะครับเวลามาทำเอ็กซเรย์ปอดผู้ป่วยถ้ามี AI เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยผู้ป่วยก็จะได้รับประโยชน์ ในการพบความผิดปกติซึ่งอาจจะพบได้ตั้งแต่ในระยะแรกเริ่มนะครับอย่างเช่น การพบก้อนมะเร็งปอดนะครับที่ยังเป็นก้อนเล็กๆอยู่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ยากนะครับการวินิจฉัยได้ตั้งแต่ในระยะแรกเริ่มทำให้ผู้ป่วยสามารถมีอัตราการรักษาที่สำเร็จสูงขึ้นนะครับเพราะว่าจากงานวิจัยนะครับพบว่า โรคมะเร็งปอดนะครับหากได้รับการวินิจฉัยตั้งแต่ในระยะแรกเริ่มนะครับจะทำให้มีอัตราการรอดชีวิตที่ 5 ปีหรือที่เรียกว่า 5 year survival rate นะครับสูงถึง 73% แต่ถ้าเกิดหากวินิจฉัยช้านะครับโรคเป็นมากแล้วอัตราการรอดชีวิตที่ 5 ปีนะครับจะเหลือเพียงแค่ 18% นะครับ แล้วก็อีกทางนะครับ ก็ยังจะช่วยเรื่องการวินิจฉัยความผิดปกติในตำแหน่งที่ยากต่อการวินิจฉัยนะครับ แล้วก็ในโรคบางโรค โดยเฉพาะโรคฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับ อย่างเช่นการมีลมรั่วในปอดนะครับ ซึ่งบางทีผู้ป่วยมายังไม่แสดงอาการหรืออาการเป็นน้อยนะครับ การที่สามารถ detect ได้ตั้งแต่ในระยะเนิ่นๆนะครับ ก็จะเพิ่ม โอกาสในการรักษาของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นครับผม
Channel 8 Thailand News.